เอโยสวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมในเกม One Piece bouty rust ครับผม เกมเดิมเพิ่มเติมคืออยู่กับ map ใหม่ครับ ไม่ใช่ map เดิมๆเหมือนวานโนะ part ที่แล้วครับผม แต่เป็นด่านของ Water เซเว่นครับผม ซึ่งเดี๋ยวไปดูรูปภาพด่านก็ เดี๋ยวจะเข้าไปในเกมเล่นให้ดูครับผม มาอธิบายในของอ่าเรื่องของระบบใหม่ก็คือระบบอ่าคล้ายๆพวกอ่าเหมือนเกมทั่วไปครับที่เติม pass แล้วก็จะได้ของรางวัลเพิ่มอะไรเงี้ยครับผมก็จะได้พวกเศษทองพวกบูทอะไรเงี้ยครับผม ก็ตามสไตล์ครับผม เติมก็คุ้มครับ ไม่เติมก็ได้ครับมานี้ มาเริ่มเกมแรกกันเลย ตัวที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือ Big Mom หรือ Big Mom หรือว่าแม่ใหญ่ครับ คือตัวนี้ค่อนข้างอาจจะเห็นน้อยใน rank ครับ เพราะว่าอ่าทุกคนอาจจะหันไปเล่นโรเจอร์ เล่นหนวดดำเล่นแชงเล่นหลาย ๆ ตัวที่ขอบแต่บิ๊กมัมอ่ะมันก็น้อยใจเป็นครับ เพราะมันก็อยู่มานาน มันก็เป็น อี เอ็กซ์ ตัวที่สามของเกม แต่ว่าถูกตัดหน้าโดยเด็กน้อยหอยสังที่ชื่อว่าโกดีโรเจอร์เนี่ยแล้วเราก็ยึดธงกลางไปก่อนครับด้วยฐานะสายวิ่งอ่าพอยึดได้แล้วปุ๊บเราก็ถอยออกมา เราอูรูทมันทำหน้าโง่ๆยึดธงครับแล้วก็จะชาร์จอย่างนี้อ่าพอมันเคาน์เตอร์อย่างนี้เราก็จะโดนต่อยครับ แต่ว่าเราปาดทันแล้วก็หมื่นสองแปดพันไปดีนี่รอมันลุกขึ้นมาครับผม มันจะพุ่งใส่เราครับรอมันพุ่งใส่เราแล้วก็ถอยออกมาปื๊ดอย่างนี้แล้วก็ช็อตหน้าให้สามสองหนึ่งไปยังนี่ล่ะ เค โอ easy ครับผม แผนแบบคนสามร้อย ไอ คิว มาลงธงอ่าธงข้างล่างไปช่วยเพื่อนครับ ช่วยอุซบอ่ายึดธงตรงนี้ แล้วไปฟันพวกนี้ก็ฟันหนึ่งฟันสองเออเออโอเคโอเคมึงรู้เรื่องมึงรู้เรื่องมึงรู้เรื่องเหมือนตรงกลางจะมีคนยึดแล้วฟันหนึ่งฟันสองแล้วฟันสามดูเหมือนว่าอุซบเราจะแรงมากครับผมรุจิตายไปหนึ่งตัวโอเคมันเคาน์เตอร์แล้วก็ฟันหนึ่งฟันสองฟันสามรอจังหวะชาร์จรอจังหวะชาร์จสามสองหนึ่งยังยังไม่ได้ยังไม่ได้หาจังหวะครับ มันยึดธงมันยึดธงมันยึดธงเราวิ่งเข้าไปช็อตมันช็อตแม่งนี่แล้วไอ้ช็อตไม่โดนเหรอโดนปะวะโดนอยู่หรอมั้งอุซบเก็บไปละอ่าไอ้นี่ไอ้นี่ต้องโดนชาร์จไอ้นี่ต้องโดนชาร์จเฮ้ยสามพันเองเหรอทำไมอึดจังวะเวลร้อยปะเนี่ยแต่ช่างมันมันยืนมันยืนนิ่งมันยืนนิ่งก็เสร็จเรายืนนิ่งก็เสร็จเรานิ่งก็เสร็จเราเอ้าอะไรวะยังไม่แก้เรื่องไอ้ bug ไอ้แชงคูดแชงคูดสามสองหนึ่งฟันฟันมันจะเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เฮียอะไรปาดคนเต็มเรียบร้อยเดี้ยงดูเหมือนว่าตอนนี้ทีมเราจะแต้มตามอยู่แต้มหนึ่งครับผมเราต้องยึดธงโอเคสวย เพื่อนยึดแล้วก็เพื่อนยึดแล้วก็ระเบิดไม่โดนอีกแม่งทำไมกูเล่นตัวดำกระจอกอันนี้ซัดหน้าทีนึงไม่เข้าเลยเอ้ยอะไรเนี่ยมึงโผล่ไปไหนเยอะแยะเนี่ยอะไรครับเนี่ยฮะ พวกมาจากไหนเยอะแยะ นี่ไงกูซัดหน้าทีแชงคูดมาเพื่อหยุดสงครามครั้งนี้เหรอฮะมึงเพื่อหยุดสงครามเหมือนเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเชียวฮะ มาหยุดสงครามเหรอเป็นคนพิการแท้ๆฮะแขนมีข้างเดียวทำห้าวนี่ฮะเดี๋ยวกูตายนี่ไง โซโลได้ได้ข่าวลูกอาจารย์โอดะหนุ่มฮะ คิดว่าไอ้หนุ่มเป็นลูกอาจารย์โอดะแล้วจะห้าวกับพี่ได้อะไรอย่างงี้มึงเจอแม่ใหญ่แม่ใหญ่มาแล้ว ต้องให้แม่ใหญ่ลงมือเองไงสามสองหนึ่งกูขอซัดหน้ามึงทีเถอะวะ เนี่ยไอ้พวกแชงคงแชงคุดอะกูขอซัดหน้ามึงทีนึงได้ไหมล่ะฮะ เนี่ย เออสวยสวยขี้เกียจขี้เกียจทำดีขี้เกียจ ยึดธงไปขี้เกียจแล้วก็ไถแล้วแล้วก็ยึดสวยช็อตไอ้โง่โดนกูช็อตตายเหี้ย สวยสวยทำดีบอกขี้เกียจ เย่ ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เฉยๆครับเฉยๆ โอเค อ่างั้นก็รอเกมต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเกมถัดไปกัน มาเกมที่สองแล้วก็ขี่เรือตาม step และขี่เรือไปเดี๋ยวมันฝั่งนั้นเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราก็เก่งอยู่แล้วอะไรงี้แล้วก็ ชาร์จรอชาร์จรอแล้วก็ เฮ้ยพ่อมึงหาที่สังเกตไอสัตว์มึงเก่งไปละนี่ไงกูโดนช็อตด้วยหน้าหงายตอนนี้ ตอนนี้ท่าทางมันไม่ค่อยดีแล้วมันอยู่กับสามคนแล้วช็อตหน้าทีนึงเลลี่อะไรมึงเนี่ยกูช็อตมึงยังหาที่ราชันศึกกูได้ <laughs> ทีม ดูเหมือนจะมีคนแก่ใกล้ตายอยู่ข้างบนนะผมแล้วจะขึ้นไป ขึ้นไปสลอดเซแลกับมันสามตัวหนึ่งเลลี่กูดูดเฮ้ยวัดหายไปไหน เลลี่มึงลงมานี่มึงลงมานี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งขอหมัดหนึ่งขอหมัดหนึ่ง เอาพ่อเอาพ่อแย่งเฉยได้ได้เล่นได้ลู่ เฮ้ยมาแย่งนี่ก็ได้มานี่รอขอหมัดหนึ่งกูขอซัดหน้ามึงทีนึงกะโหลกล้าวไอสัตว์ มึงเองก็ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้หนุ่ม กูบอกให้แค่นี้แหละ สวยทำดีเพโรน่าไป ไปกันได้แล้วยีเด็กผี นี่เรา perfect dot <laughs> perfect dot what the fuck โดนชนโอเคหลบทันหลบทัน
ひどいよひどいよもういっそ僕の体を。
โอ้ไอสัตว์เต็มกระบาลกูเลยเฮ้ย ทีมทีมกูขอซัดหน้ามึงทีหนึ่งดีครึ่งหลอดเฮ้ยโอเด้งจัดการมันเออน่าล่ะทำดีเพื่อน ทำดีปะคำล่ะ เออกูแตกสวย แม่งต่อยกูกระบาลโยกเลยครับผม โอเค จะเอาแม่ใหญ่ไปแก้มือครับ ไปเลยนี่ไงกูชาร์จแล้วเอ้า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  pro player นะ pro play pro player นะกูฟันกูฟันกูฟันใน pro player เอ้ยอุ้ยอุ้ยห้าศูนย์กูห้าศูนย์มึงตายมึงตาย pro player ตายหนึ่ง easy bro มา ข้างบนตรงกลาง โอเคอนาคินข้าอยู่สูงก็เจ้า เอาละไอ้สวยชัมเบิลส์ ชัมเบิลส์ โอเคยึดสี่หนึ่ง สี่หนึ่งแล้วยังไงสี่หนึ่งแล้วยังไง จังหวะนี้ต้องลงไปช่วยเพื่อนข้างล่างเฮ้ยเหมือนเหมือน ไอเนโกะวามุชิ ไอเช่นนี้แม่งยึดธงมาเยอะแล้วเพื่อนกูตายห่ามาเลยเชี่ย ทีม เออแย่แย่ละ แย่ละเพิ่ม ไอสัตว์แม่งนอนก่อน จัดการมันช็อตช็อตฟันฟัน มามึงเข้ามามึงเข้ามากูให้สามกูให้สามมึงเข้ามา เข้ามาเอ้ยเหลือสิบวิสัตว์สองสามมึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา มาดิ สวย สองหนึ่งเอ้ยวิสุดท้ายเว้ยมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก ฮู้ลุ้นแทบตายโอเคครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนสำหรับสองเกมก็ชนะสองเกมติดไปเลย สำหรับคลิปนี้ถ้าคนดูเยอะไลค์เยอะก็จะกลับมา stream ให้ดูกันนะครับสำหรับที่ผ่านมาที่ไม่ได้ stream เพราะว่ามันไม่ว่างนะครับผม มีหลายอย่างที่ต้องทำ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ลากันไปก่อนสวัสดีครับ